จะเอ๋พี่ๆสงสัยนะสิเพราะพื้นมันมืดมากเลยนะคะ นี่ มันเป็นไม้ใช่ไหมคะเดี๋ยวน้อง แอบเอาคำพ่อมาใช้ จะซ้ำเดิมๆเลยนะคะคำพูดของมิน แอบเอาคำพ่อมาใช้ค่ะ ใกล้หมดแล้วค่ะ
อยากให้ทุกคนฟังเนี่ย
ใครเพ้อฟ้าคะแม่
นโม
อันนี้ไม่ได้ด่าพี่ๆนะคะ
เอาเสื้อนโมหน่อยมาซักเร็วๆ ใส่ทำไมมันตกพื้นตกอะไรแล้วอาบน้ำเลยนโมอ่ะ อาบน้ำไป
นะคะ
อาบน้ำ
เดี๋ยวทำคลิปที่2ให้ อันนี้มีภาคนะคะ อันนี้คือตอนนั้นคือภาค1ภาค2ภาค3ภาค4ภาค5ภาค6ภาค7จะเรียงไปเรื่อยๆเลยนะคะ บ๊ายบาย